ก็ จากเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ที่บอกว่ามีคนมารับเรา ก็รับไปได้ถึงแค่ที่ที่หนึ่งแล้วเราก็ เขาก็โดนฟ้าผ่าตาย แต่เรารอดออกมากัน3คนเองนะครับ แต่เรามาเจอกระท่อมเล็กๆ มีเป็น safe house ของเรานะครับ เพื่อนผมบอกว่ามันเป็น safe house มีน้ำร้อนด้วยนะครับ แล้วก็มีอาหารแห้งด้วยนะฮะ อาหารแห้ง นี่ผมกำลังจะต้มมาม่ากินกัน โอเค ผมเริ่มต้มน้ำร้อน มีอาหารแห้งอยู่ในนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าเราน่าจะรอดแล้ว ส่วนสัญญาณเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็เพื่อนผมพยายามจะทำลายของที่อยู่ใน safe house นะครับ ซึ่งเขาเป็นบ้านะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขากลัวมาก แล้วตอนนี้ก็ ขออาหารกินก่อนเพราะผมก็ไม่ได้กินมา สัก2 อาทิตย์ได้แล้ว ผมกำลังขาดสารอาหารมากเลย ไรผมมาก ชื่ออย่าอดทน โอ้ my god เกือบหล่นครับ เกือบเสียอาหารไปแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังทำอาหารกันอยู่นะครับ มีอาหารเหลือจากเมื่อตอนไหนไม่รู้รู้สึกว่าเสียแล้วนะ ก็มีขนมหวานอะไรพร้อมเลย ตอนนี้เราก็คิดว่าเรารอดแล้วนะครับ ส่วนทีนี้ก็ต้องรอฝนหยุดตกแล้วก็สัญญาณเท่านั้นเอง รู้สึกว่าฝนใกล้หยุดแล้ว สัญญาณก็มาแล้วนะครับ ผมคิดว่า เอ๊ะ สัญญาณมาแล้วนิดนึงครับ เห็นหรือเปล่าครับ โอเค เราต้องโทรแล้ว ไปที่191แล้วกันนะครับ โอเค ผมโทรไปที่191นะครับ ผมจะขอความช่วยเหลือจากเบอร์นี้ ติ๊ด อ๋อ ผมต้องการความช่วยเหลือนะ เราอยู่ที่ safe house กลาง กรุงเทพ เอ้ย ไม่ใช่ กลางชลบุรีครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่อาหารกับน้ำนะครับ คิดว่าเราน่าจะอยู่ได้อีกไปสักประมาณ2 อาทิตย์ ก็ รีบมาช่วยให้ไวที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับ โอเคงั้นเราจะช่วยเดี๋ยวนี้เลยเจ๊ตำรวจ ก็ตอนนี้ผมโทรไปหาตำรวจแล้ว ตำรวจเขาบอกว่าอีกสัก3 วันจะมีคนไปรับนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ เราก็ได้ผ่านพ้นการผจญภัยที่โหดร้าย 18 วัน ที่อยู่กันมาหลายวันไปเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ